Everyone uh, join the meditation for a moment. ก่อนที่ได้รับพรพระอันเป็นอะไรประเพณีสืบไปนั้น ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านหลับตารวมใจ กลางดวงบุญกลมใสสว่าง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรากันสักครู่หนึ่ง ถึงระลึกนึกถึงบุญ ที่เราได้ตั้งใจมาถวายภัตตาหารเป็นประจำสม่ำเสมอ ให้กำลังแก่พระสงฆ์ให้พุทธศาสนา และก็บุญทุกๆบุญ ที่ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งบุญที่ได้ช่วยกันสร้างวัด ให้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม สั่งสมบุญสร้างบารมี ของตัวเราเองครอบครัวอนุชนที่มาในภายหลัง ซึ่งเป็นบุญใหญ่อันจะนับจะประมาณไม่ได้ เราก็น้อมเป็นดวงบุญกลมใสสว่าง หยุดนิ่งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลางดวงบุญกลมใส ด้วยใจที่แช่มชื่นเบิกบานผ่องใส โดยสถานการณ์ที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่อาจมาขัดขวางหนทาง ของการสร้างบุญบารมีของพวกเราได้ ถ้าเราตรึกนึกถึงบุญใหญ่ ที่มันเกิดขึ้น จะได้เป็นพลังบุญพลังบารมี ที่ทำให้เรานั้นประสบความสุข ความสำเร็จสมปรารถนา ในชีวิตของเรา แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย จากมารภัยวิกฤตนานาประการ ด้วยภาพแห่งบุญ กุศลความดีที่เราได้ตั้งใจมาทำแล้วด้วยดีนี้ เราก็หยุดนิ่งกลางดวงบุญกลมใส หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง ด้วยใจที่แช่มชื่นเบิกบาน แล้วก็ผ่องใส Settle your mind at the center of your body with the crystal clear or the crystal spherical. Recall your merit that you have done, making generosity, offering food to monks, and help to establish the temple together. This is a big boon, unlimited of boon or merit.
And settle your mind at the center, softly and gently, with a peace of mind for a moment before receiving the blessing from the monks. เมื่อใจของเรา ใสสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่งดีพอสมควรแล้ว ต่อจากนี้ไปเราจะได้ ตั้งใจที่จะ รับพรพระ กันสืบไปนะ เจริญพรท่านทานบดีท่านเจ้าภาพถวายภัตตาหาร ประจำวันเสาร์ ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะผู้มีรูปธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ให้หลักธรรมเป็นข้อคิด โดยเฉพาะ ผู้มีศรัทธาชื่อว่าไม่ยากจน บุคคลแม้มีทรัพย์น้อย แต่มีศรัทธาที่มั่นคง พระอริยเจ้าท่านได้กล่าวว่า ไม่ใช่คนยากจน แม้จะจนเพราะมีทรัพย์น้อย ก็เป็นความจนชั่วคราว เมื่อขยันประกอบสัมมาอาชีวะ และหมั่นสั่งสมบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ย่อมเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญ ดุจน้ำที่ไหลลง สู่หม้อน้ำทีละหยาด ก็ทำให้หม้อน้ำเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำได้ ตรงกันข้าม บุคคลแม้มีทรัพย์มาก แต่ไม่มีศรัทธา ถึงรวยก็รวยชั่วคราว เมื่อผลแห่งทานกุศลในอดีตส่งผลจนหมดกำลัง และมีความตระหนี่เข้ามาครอบงำให้ให้ทาน ไม่มีบุญใหม่เพิ่มเติม ไม่นานชีวิตก็จะตกต่ำ กลับไปสู่ความยากจนอีก ดุจไม้ใหญ่ที่รากเน่าเสีย ไม่สามารถดูดซึมน้ำและอาหารจากพื้นดินได้ ในที่สุด ก็ล้มลง บุคคลผู้มีศรัทธานั้น คงจึงยังได้ชื่อว่า มีอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐของพระอริยเจ้า เพราะทรัพย์คือศรัทธานี้ สามารถปิด อบายได้นำชีวิตไปสู่หนทางสวรรค์ และพระนิพพานได้ ดุจฝนที่ตกลงบนเขาสูง ย่อมไหลรวมลงสู่แม่น้ำ และลงไปสู่ทะเลมหาสมุทร คือพระนิพพานในที่สุด ท่านทานบดีท่านเจ้าภาพ ลูกพระธรรมผู้มีบุญทุกท่าน ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีกุศลจิตศรัทธา มีความเชื่อในผลแห่งกรรม เชื่อในผลแห่งบุญ ก็ได้หมั่นสั่งสมบุญสร้างบารมี กันอย่างสม่ำเสมอกันอย่างต่อเนื่องเนืองนิด จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศรัทธา ศรัทธาเป็นอริยทรัพย์ เป็นทางมาแห่งบุญกุศล ที่จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ชีวิตทั้งปัจจุบันและสังสารวัฏ ย่อมอยู่ได้ด้วยบุญ บุญจึงเป็นที่พึ่ง ของ พวกเราและก็ชาวโลกทั้งหลาย เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราได้สั่งสมบุญบ่อยๆ ความสุขความสำเร็จความสมปรารถนา ก็จะบังเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมซึ่งบุญย่อมนำความสุขมาให้ บุญจึงเป็นชื่อของความสุขโดยแท้ เพราะฉะนั้น หลวงพี่ในนามของคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายออริกอนแห่งนี้ จึงขออนุโมทนาสาธุการ ในกุศลจิตศรัทธา ตลอดจนความเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ของท่านทานบดีท่านเจ้าภาพ ลูกพระธรรมผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้สั่งสมอบรมมาแล้วด้วยดี และขออาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บุญบารมีธรรมของพระคุณหลวงปู่วัดพระน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระผู้ปราบมาร บุญบารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นประธานประธานสงฆ์ณวัดพระธรรมกาย และเป็นผู้นำบุญในการสร้างบุญบารมีของพวกเราทั้งหลาย บุญบารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตาชีโว ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหลาย บุญบารมีธรรมของคณะพระสงฆ์ทุกๆรูป บุญบารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย ตลอดจนบุญบารมีของท่านทานวดี ลูกพระธรรมผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้สั่งสมอบรมมาแล้วด้วยดี จะนับด้วยร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดี ขออำนาจแห่งบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน ให้เป็นดวงบุญใสสว่างติดแน่นวิสูญการกายฐานที่เจ็ด ให้มีฤทธิ์มีเดช ให้มีอานุภาพ ให้เป็นที่รักของมวลมนุษย์และเทวาทั้งหลาย ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากมหันตภัยวิกฤตนานาประการ ให้มีอายุขัยยืนยาวมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ได้สร้างบุญบารมีไปได้นานๆ ได้ติดตามตามติดสร้างบุญบารมีกับพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและขมุคณะ ได้อย่างสะดวกสบายตลอดทางการสร้างบารมีตามท่านที่แสดงธรรม ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญกับชุมพระศาสนา ปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามขอให้ความปรารถนานั้นๆ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์จงทุกประการ ให้มีดวงตาธรรมเข้าถึงพระธรรมกายภายในโดยง่าย มีธรรมะสว่างไสว ติดแน่นอยู่สูงกลางกายไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่แสดงธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ With the power of the triple gems, may all you be healthy, joyful, happy, success in your life, success in your family, and success in your business. When you practice meditation, we wish you attain enlightenment or peace, wealthy, good luck, and fortune forever, more non-happiness to you, until to reach the ultimate goal of right or the utmost of the Dhamma within. And joy you merit. And this moment, we would like everyone to transfer merit to the lover person who passed away and wish them to have the more happiness in the next life and get out of suffering and make a wish that you would like to be during the monk will uh, give the blessing to you and your family and everyone.
แต่ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล และก็รับพรพระ อธิษฐานจิตตามใจปรารถนา ในระหว่างที่พระให้พรกันนะ ตั้งใจกรวดน้ำหยาดน้ำอุทิศบุญกุศล และก็รับพรพระเป็นภาษาบาลีสุดไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพีติโย
วิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภลโททีโรวันนาโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิกาชติอายุทาตวะพลังวันนะสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยะสวาโหติยาตยาตุปปะชติ รัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสาธุคารโรคาพยาเวราโสกาสะตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชัยสิทธิธนะลาภังโสติปาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังบุตทิจยสวาสกวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ครับครับได้นำ
ขอให้บุญรักษาทุกท่านให้สุขทั้งกายทั้งใจมีธรรมะสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายภายในโดยง่ายโดยพลัน จงทุกท่านทุกประการเทอญ
คารติงครับเพราะว่าบางทีโยมเขาเข้าไปในกลุ่มไลน์ครับเขาเข้าผิดกลุ่มอยู่ครับว่าตอนนี้ต่อต่อไปนี้เราจะเป็นซูมตลอดครับอาจารย์
อะไรนะ โอเค ก็เห็นบางท่านอาจจะเข้ามาที่กลุ่มไลน์เนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวช่วยแจ้งนิดหนึ่งว่าต่อไปเราจะเข้าโดย ระบบซูม ห้องนี้เนาะ ก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะ ก็อาจจะเข้าใจสับสนนิดนึง ก็แจ้งข่าวเชิญชวนทุกคนนะ แล้วก็ช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายสองไปถึงบ่ายสามวันนี้ ก็จะมีรายการ เคสสตี้นะ ของหลวงพ่อก็จะได้เป็นข้อคิด ในการดำเนินชีวิตแล้วก็สั่งสมบุญมียิ่งขึ้นไป นะช่วงเย็นช่วงแลงก็ ห้าโมงครึ่งถึง
ห้าโมง
ห้าโมงถึงหกโมงครึ่ง นะห้าโมงถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นก็จะมีสวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วก็นั่งสมาธิกันนะ ก็จะได้เติมบุญสร้างบารมีกันทุกวัน ที่ห้องไลน์ระบบซูมแห่งนี้จ้ะ ก็จะได้ ไม่ตกบุญกันนะจ๊ะ วันนี้บุญวันอาทิตย์ก็ ก็ใช้ไลน์ห้องนี้เหมือนกัน Okay, we have the activity this afternoon and this evening. I will join in the Zoom uh, in the same the same room here. Okay, I will join your marriage. โมทนาบุญ จากพระเนาะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พร้อมกันเลยนะ พุทธังภะคะวันตังอภิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นของเรา
นะโอ พระธรรม
สวากขาโต
อาคาโตภะคะวตาธัมโม
ภะคะวะ ธัมมัง
ธัมมังนัมสสา มิ ธัมโมเมนาโถ
พระธรรม
พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา
มามิ
สังโฆ
สังโฆเมนาโถ
พระสงฆ์เป็น
สงฆ์เป็นที่พึ่งของ ขอท่าน ขอทุกท่านกราบหลวงพี่ หมดทุกคนนะ สาธุ
Sadhu.
สาธุ สาธุ
ให้สุขทั้งกายสุขทั้งใจมีธรรมะสว่างไสวเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน ให้มีสมบัติจักรพรรดิมากมายตักไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างบารมี ได้อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้นไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ตั้งใจกราบหลวงปู่พร้อมกันนะ Bow to หลวงปู่ together.
เสียงชัดไหมครับอาจารย์
อืมเปลี่ยนนะ
ถาม feedback นะครับ
อิสระเสียงชัดไหมจ๊ะ
เสียงชัดหลวงพี่
โอ้โห เสียงชัดสดใสเลยเนาะ
<laughs>
ก็แจ๋ว
ค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยทุกท่านเนาะ
สาธุ
Sadhu.
Enjoy your meal for lunch together.
สา
Sadhu. Thank you.
Okay.
อืม
อนุโมทนาบุญนะ I see you later.
ค่ะ
See you later. In this the the same rooms, the same room of the Zoom room. Okay.
โอเคสาธ
Sadhu.
ุ
Okay. Enjoy your meal together. สาธุจ้า
สาธุค่ะ
Sadhu. Thank you.
You're welcome. You're welcome.
เอ้า goodness.